ใครมาส่งอ่ะ จะเป็นคุณพ่อเจฟหรือว่าคุณแม่ซาเมนท่า คุณแม่ซาเมนท่ามาส่งพี่แจนไว้เฮ้ย
Ujawalan.
เดี๋ยวน้องจอยคงตามมา เอ้ย เปลี่ยนตัว โอ้ยแซบเหมือนเดิมเลยพี่แจน เดี๋ยวกลับไปนะคะแม่ ขอกอดหน่อยนะลูกเอ้ย เจอกันจ้า เจอกันจ้าแม่ โอเคลูกเอาอะไรวะนะ <laughs> น้องจอยก็ตามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองพี่น้องฝาแฝดพี่แจนและน้องจอยก็ได้มาอยู่มหาลัยเดียวกันเฮ้ยผมน้องออกม่วงๆฮะสวยนะฮะและนี่คือหอพักนะครับของน้องสองคนนะซึ่ง เราจะมาหาห้องจองกันครับอุ้ย ชั้นล่างเหรอ สองห้องนี้เฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะคือเราจะได้ไปเรียนไวไงแต่ถ้าเกิดไม่ได้ตั้งใจเรียนมากก็อยู่ชั้น บนสุดไปเลยดีไหม <laughs> วิวสวยดีนะอยู่ชั้นบนสุดอะ แต่ชั้นล่างคือมัน2ห้องไงแล้วก็มีห้องน้ำคั่นมันก็ดูส่วนตัวเดียวนะถ้าเกิดว่าสองพี่น้องจะอยู่ แต่ถ้าเกิดแบบว่าชอบสังสรรค์แล้วก็ อยู่ข้างบนเลยแล้วกันเดี๋ยวเราจัดเต็มให้งั้นให้พี่แจนอยู่ ห้องไหนดีวะ พี่แจนอยู่ห้องนี้ฮะแล้วก็น้องจอยอยู่ห้องนี้นะครับข้างๆกันนะฮะ โอเคเลย เราก็มาจองห้องให้เรียบร้อยก่อนที่จะมีคนมาจองนะครับเปิดไฟให้เรียบร้อยครับตอนนี้ก็มีเพื่อนๆทยอยกันมาจองแล้วคนนี้ใครวะปิตินะครับซึ่งคนอื่นกำลังเริ่มย้ายเข้ามาในพื้นที่อย่าลืมจองห้องลาอุ้ยคุณป้าเขาทำงานแล้วนะฮะนี่ปะขึ้นมาจองห้องกันแล้ว แล้วก็พี่เจนอย่าลืมที่จะล็อกประตูด้วยนะฮะเดี๋ยวมีคนเข้ามาน้องจอยล็อกประตูด้วยมาเดี๋ยวจะมาแต่งห้องให้พี่แจนและน้องจอยนะครับงบมีเท่าไหร่วะ แต่ห้องโคตรใหญ่เลยนะหอพักนี้มีห้องอยู่10ห้องด้วยกันนะครับเงินงบเรามีอยู่ 5,800 แล้วซึ่งเราสามารถจิกอะไรในหอพักนี้มาเป็นทุนให้เราสามารถสร้างเตียงนอนดีๆให้น้องแล้วก็คอมดีๆสักเครื่องหนึ่ง <laughs> จิกของในหอพักสักอันหนึ่งครับ โซฟาไม่ต้องใช้หรอกตรงนี้ แล้วก็ มี 6,200 แล้ว มีอะไรที่พอจะแบบว่าดึงออกมาได้อีกเอาจริงๆว่าเราสามารถจิกของในห้อง NPC ได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่า NPC เขาไม่ได้ใช้อะไรหรอกขายคอมชั้นล่างแล้วกันเหลือเตียงไว้ให้อันเดียวนะครับ โอเคแล้วทีนี้ผมก็จะสร้างเตียงให้น้องจอยนะฮะคือนอนคนเดียวจริงๆสามารถสร้างเตียงคู่ได้ด้วยนะเนี่ยโอ้ยหอพักนี้โคตรใหญ่อะมีแฟนคือแบบว่าน้องพาแฟนมานอนสบายเลย ฉะนั้นผมจะสร้างเตียงนอนอันที่แบบว่าแพงที่สุดให้น้องหรอ เอาปกติแล้วกันนี่ 1,200 เอ้ยเท่ากันราคาพอๆกันเอานี้แล้วกันเนาะอย่างน้อยก็ save งบหน่อย 1,080 นะครับได้อยู่ แล้วก็เตียงสีชมพูเหมือนเดิมครับ เอาอยู่มุมไหนดีอะถ้าเป็นเรานะ ตรงนี้พอดีเลยนะมันเป็นช่องสำหรับวางเตียงได้เลยนะครับซึ่งของพี่แจนก็น่าจะเตียงเดียวกันแหละเนาะแล้วก็สีเดียวกันได้นะครับ จะได้เหมือนกันนะครับ ยังไงพี่แกก็เราอยู่คนละห้องอยู่แล้วนะครับตอนแรกกะจะสร้างหอพักว่าแต่อยู่หอพักปกติก็ดีส่วนข้างในก็เป็นโต๊ะอุ้ยอันนี้เหมือนโต๊ะที่บ้านเลย จัดเลยไหมล่ะ มันน่ารักนะครับก็เลยอยากให้มีโอ้ยมันทับหน้าต่างอยู่อะนี่เลยครับโต๊ะคอมครับเก้าอี้อันไหนวะ ไม่รู้ว่าชุดเดียวกันหรือเปล่านะน่าจะใช่มั้ง หรือว่าอันนี้วะเพราะว่าเงินทุนที่เราได้มาก็ไม่สูงมากนะครับ ก็ ใช้เท่าที่มี นะฮะนี่เลยของน้องจอย เก้าอี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้สีออกเขียวๆหน่อยปะฟ้าๆได้เหมือนกันแหละแล้วก็คอมพิวเตอร์นะดูซิว่าซื้อเครื่องไหนได้นะครับ2เครื่องอ่ะ 1,000 1,900ว่ะ ได้เครื่องนี้อ่ะใช้เครื่องนี้ไปก่อนนะกันนะฮะน้องจ๋า แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะ ยืมใครมาได้ไหม <laughs> เมื่อกี้เราขายไปแล้วอันหนึ่ง ยืมห้องใครมาหนึ่งห้องนี่แล้วกัน <laughs> หรือว่าเอาไว้ข้างนอกดีว่ามันจะได้เป็นแบบตู้เสื้อผ้าส่วนกลาง <laughs> ตู้เสื้อผ้าส่วนกลางเปลี่ยนตรงนี้เลย <laughs> โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูปณิธานนะครับน้องอยากเป็นอะไรกันคือน้องจอยอยากจะเป็นผู้ชี้ขาดกฎหมายก็คือต้องทำงานอาชีพด้านกฎหมายถูกไหมส่วนพี่แจนอยากจะเป็นผู้เล่นที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับซึ่งต้องเรียนเอกที่เกี่ยวกับไปทางด้านกีฬานะครับฉะนั้นเดี๋ยวดูเอกให้น้องจอยก่อนนะครับเลือกวิชาเอกกันนะครับมาคือน้องอยากจะเป็นทำด้านกฎหมายนี่เลยเรียนประวัติศาสตร์นะครับก็สามารถไปทำอาชีพกฎหมายได้เช่นเดียวกัน มีอะไรอีก มีรัฐศาสตร์ฮะมีจิตวิทยาครับซึ่ง ก็ดีเหมือนกันนะในการที่เราจะ พูดนะครับหรืออะไรก็จะมีความคิดนะครับผมที่ซับซ้อนมากขึ้นนะฮะให้น้องเรียนจิตวิทยาละกันตอนนี้น้องจอยก็ได้เลือกวิชาเอกจิตวิทยาแล้วนะครับเรียน4โมงถึง6โมงเย็นส่วนพี่แจนของเรา มาเดี๋ยวหาวิชาเอกระบุวิชาเอกให้พี่แกก่อนทำอาชีพด้านกีฬาใช่ไหมก็จะมีในส่วนของ เอกไหนนะเท่าที่ผมเลื่อนดูมานะครับจะมีแค่การละครนี่แหละอาชีพในอุดมคตินะครับที่จะมีในส่วนของอาชีพนักกีฬานะครับเอกอื่นไม่มีว่ะงั้นก็ต้องให้พี่แจนเรียนวิชาเอกการละครและจัดไปเลยละกันนี่เรียบร้อยเรียนกี่โมง10โมงถึงเที่ยงนะฮะเพิ่งเลือกวิชาเอกอะแล้วคือไปเรียนตอนนี้ได้ปะวะ จะหาว่าถูกไปสายวะเนี่ยวิ่งเลยวิ่ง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  ทันปะวะ อย่าคิดว่าไม่รู้นะว่าคุณชอบเล่นเกมอะจอย แต่ว่าเดี๋ยวจะเลิกเรียนแล้วว่าโดนด่าไหมอะไม่นะครับแจนพบอาศาสตราจารย์ซูซี่แล้วก็ศาสตราจารย์นิโคลัสนะครับผมเนี่ยได้หลอดจิ๋วเลยเพราะเราเพิ่งเลือกวิชาเอกเมื่อกี้นะครับตอน 11 โมงแล้วเราก็เพิ่งไปเรียนนะฮะ และก็ต้องมา เนี่ยฮะพัฒนาทักษะให้พี่แจนนะครับผมเริ่มจากการทำการบ้านก่อนเลย นะพี่แจน โอเค ตอนแรกว่าจะให้พี่กับน้องอยู่ห้องเดียวกันว่ะแต่อยู่คนละห้องไหนดีละความเป็นส่วนตัวนะเผื่อแบบมีแฟนนะ พี่น้องจะไปอยู่ด้วยกันตลอดเวลาก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้น้องจอยมาทำความรู้จักกับเพื่อนๆในหอพักก่อนนะครับ นี่เลยคนนี้แมรี่เธอควรจะเป็นเพื่อนกับน้องจอยและพี่แจนนะครับก็คุยกันเรื่องแมลงสาบกันทำไมวะ ฉันก็ชอบแมลงสาบเหมือนกันนะก็คือแบบขาเวลามันกินเข้าไปมันก็แทงกระพุ้งแก้มอ่ะชอบกินปีเตอร์กันวะจะบ้าหรือยังไง ทำการบ้านแป๊บนะพี่แจน เรียบร้อยฮะเดี๋ยวผมจะให้พี่แจนอ่านหนังสือวะชั้นล่างมีชั้นหนังสือปะไม่มี จะบอกนะอยู่ชั้นเราอ่ะมีครับ งั้นมาอ่านเพื่อเพิ่มทักษะหน่อยแล้วกันนะครับพี่แจนทำการบ้านเสร็จแล้วอ่านกลไกอ่านอาหาร แล้วก็ความแสดงออกต้องมาอยู่ที่กระจกนะครับผมในห้องน้ำนะโอเคงั้นให้พี่แจนหาความรู้เพิ่มเติมเลยแล้วกันส่วนน้องจอยเรียน 4 โมงเย็นเนี่ยใกล้แล้วอะเฮ้ย ทำไมเฮ้ยน้องจอยอ้วนจริงๆด้วย หอนี้มีที่ออกกำลังกายให้ไหมอะ ไม่มีแฮะฉะนั้นเราต้องออกเงินเองสิงั้นเอาเป็น เครื่องออกกำลังกายส่วนตัวได้ไหมอะ นี่เครื่องปั่นเท่าไหร่วะ900โอเคได้อยู่ นี่เลย เดี๋ยวนะทันปะวะให้น้องจอยมาออกกำลังกายก่อนที่จะไปเรียนหนังสืออะ ทันไหม ได้เวลาไปเรียนแล้ว <laughs> ไปน้องไปเรียนน้องจอยได้เวลาเรียนแล้วครับส่วนพี่แจนอ่านหนังสืออยู่นะเดี๋ยวดูว่าทักษะได้เท่าไหร่แล้วอาหารได้แล้วนะครับเอาแค่1หลอดพอเพื่อที่จะให้มันเนี่ยครับทะลุนะครับตอนนี้คือมันมีขีดอยู่เนี่ยนะครับก็ให้พี่อ่านหนังสือไปก่อนนะครับ ปึ๊บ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 อ่านไปยังไม่ได้คุยกับเพื่อนเลยแต่เหมือนนั่งอ่านหนังสือแล้วก็เหมือนจะคุยกับเพื่อนด้วยนะ เยี่ยมนะครับผมคนนี้ชื่ออะไรเจนี่หรอเจนี่ขอคุยหน่อยจ้าคุยด้วยนะครับเจนี่ ทำความรู้จักกับเพื่อนๆกัน เดี๋ยวนะคุยกันรู้เรื่องไหมอ้าว อ๋อลงไปคุยด้านล่างแล้วติดอะไรวะ รู้ว่าไปเรียนอ๋อไปเรียนกันแล้วโอเค งั้นไม่ทันแล้ว น้องหิวหรือเปล่าหิวแฮะป้าวันนี้มีอะไรกินบ้างอะหนูหิวว่ะสวัสดีครับป้า ป้าไปไหนวะป้าชื่ออะไรอะ ป้าดอนป้าหรือลุงวะเหมือนจะลุงนะ ลุงครับลุง นุกป้าวันนี้น่าจะเป็น มักกะโรนี and cheese ป่ะ mac and cheese นะฮะในระหว่างที่น้องจอยไปเรียนหรือยังเนี่ย เลิกเรียนแล้วเหรอเฮ้ย ไวเอ้ยไฟไหม้เหรอไฟไหม้เฮ้ย เอ้ยลุง ต้อนรับเปิดเทอมวันแรกเลยน้อง <laughs> สองคนฮาจาดเลยเดี๋ยวนะน้องจอยอยู่ไหนวะอันนี้คือไปเรียนมาแล้วใช่ไหม โอเคไปเรียนมาแล้ว หิวไหมลูก หิวน้องมากินก่อนโอ้ยมันไหม้เปล่าพี่แจน ก็เมื่อกี้เอาจานนี้มาแล้วไปเอาจานไหม้ทำไมล่ะ กินเลยโอ้โหแล้วลุง น้องหยิบจานดีๆนะโอเค เดี๋ยวกินเสร็จไปออกกำลังกาย หรือจะออกกำลังกายก่อนค่อยมากินวะ มืดแล้วนะครับใครมาเต้นข้างตรงนี้กินก่อนแล้วกันเงียบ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  เฮ้ยเดี๋ยวนะ พี่ไม่ไปอาบน้ำ พี่แจนมาอาบน้ำหน่อยอาบชั้นล่างก็ได้ครับอาบได้หมดนะครับตรงนี้ใช้ชักโครกนะครับแล้วก็ดื่มน้ำล้างมือหน่อย ล้างมือให้เรียบร้อย รู้ครับพี่ปราโมทเดี๋ยวหนูก็จะออกแล้วมาไล่หนูทำไม เดี๋ยวป้าเหนียวเลยเอาแล้วเรามาถูให้ป้าด้วยแต่ว่ายังไม่อิ่มอ่ะขอกินอีกจานได้ไหมพี่แจนไม่อิ่มวะเดี๋ยวกินให้อิ่มนะครับความสนุกก็ไม่มีน้องจอยก็ไม่อิ่มเดี๋ยว คือ ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ทำอาหารให้กินเยอะนะฮะก็ มาที่มอก็กินเยอะเหมือนเดิม ได้เจอเพื่อนใหม่ว่ะพี่แจนนะเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่จะมาจีบพี่แจนเปล่าวะ ต้องผ่านน้องจอยก่อนนะเอ้ยไอ้หนุ่มคนนี้ บนหัวมันขึ้นหน้าน้องจอยวะ น้องจอยเป็นคนดังหรือเปล่ามานินทาเราระยะเผาขนเลยนะ น้องจอยทำการบ้านตรงนี้เลยไหมลูกยังไม่ได้ทำการบ้านมาลืมกินเยอะเดี๋ยวนะบอกว่าจะไปออกกำลังกายเนี่ย ให้น้องจอยทำการบ้านหน่อยแล้วกันครับเดี๋ยวนะ หนูทำการบ้านหน่อยลูก น้องจอยทำตรงนี้เลยแหละนั่งทำตรงนี้เลยเพราะว่าคนมันเยอะดีนะครับ เดี๋ยวนะพี่แจนความสนุกไม่มีเลยอะทำไมรู้สึกในห้องมันมืดอะไม่มีไฟเหรอ นั่นไง โอ้โหแล้วงบก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวต้องคงหารายได้เสริมให้น้องๆ2คนนะครับเป็นทุนการศึกษาเพิ่มเติมนะ โอเคเดี๋ยวนั่งทำการบ้านแป๊บนะ ให้น้องจอยทำการบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวอาบน้ำนอนกัน แต่เวลาพอไหม5 ทุ่มแล้วว่าจะทำการบ้าน จะอาบน้ำแล้วก็จะออกกำลังกาย <laughs> อาบน้ำก่อนแล้วค่อยออกกำลังกายวะอาบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็มาออกกำลังกายเพื่อให้เหงื่อแตก เพื่ออะไรวะ เดี๋ยวขอให้น้องลดพุงเยี่ยมยอดอุ้ยพุงหายแล้วเย้ แต่ว่าความสนุกไม่มีเลยอะออกมาเล่นหมากฮอตหมากรุกกันไหมคือเราอยู่ชั้นบนไงก็ไม่อยากจะลงมาข้างล่าง โอเค นะพี่แจนมาเล่นกับน้องเลยดิเพิ่มความสนุกสนานกัน เอาอย่าบอกนะพี่แจนนอนแล้วอะ โอเคครับพี่แจนหลับไปแล้วนะครับส่วนน้องจอย ยังมาหาความสนุกเพิ่มเติมนะฮะเข้าห้องน้ำมาแล้วก็เดี๋ยวนอนกันครับนอนกันเลยตื่นเช้ามาแล้วเดี๋ยวนะมีเวลาว่างพอที่จะให้น้องจอยทำรายงานประจำเทอมนะฮะ คือต้องเล่าเรียนนะครับเพราะว่าน้องสองคนก็คือเรียนเก่งมาตั้งแต่สมัยประถมมัธยมแล้วนะก็อย่าให้น้องๆลืมทำกันครับพี่แจนไปเรียนแล้วเหรอในระหว่างที่น้องจอยทำรายงานไปนะครับพี่แจนก็ไปเรียนหนังสือแล้วเรียบร้อยนะครับและแล้วน้องจอยก็ทำรายงานแล้วเรียบร้อยครับเขียนเสร็จสรรพเหมือนเดิมคือมันอยู่ชั้นล่างหมดอะเดี๋ยวเราย้ายขึ้นไปชั้นบนทั้งหมด <laughs> นี่เลยมันขวางเพื่อนปะอยู่ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยสวัสดีค่ะหนูชื่อจอยนะจ๊ะก็มาฝึกความกล้าแสดงออกมาเล่นละครหน้ากระจกตรงนี้แล้วก็ได้คะแนนทักษะความแสดงออกเพิ่มเติมมากขึ้นเรียนไวมากนะ10 โมงถึงเที่ยงอันนี้ปี1นะเนี่ยตอนแรกนึกว่าปี4เหลือความแสดงออกนี่ว่าการแสดงออกเดี๋ยวหนูชื่อแจนชื่อแจนเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ปลดล็อกอันนี้แหละพี่แจนยังไม่ได้ทำรายงานเลยนะจริงเราก็ให้พี่แจนน้องจอยนี่แหละตั้งใจเรียนดีกว่านะครับไม่ต้องนอกลู่นอกทาง <laughs> ถึงเมื่อก่อนจะตีกันทุกวันนะฮะโดยพี่แจนเริ่มก่อนตอนนี้ก็ความสัมพันธ์อันดีกันแล้วนะครับรักกันมากครับตอนนี้พี่กับน้องนะฮะยังไม่ได้โทรหาพ่อแม่เลยอ่ะเดี๋ยวว่าจะพาน้องไปซื้อมือถือนะครับ เดี๋ยวรอ น้องจอย ไปเรียนหรือยังอ่ะไปเรียนหนูป่ะ เดี๋ยวเราน้องจอยเรียนเสร็จนะครับเดี๋ยวพาไปซื้อมือถือแล้วก็ดูเสื้อผ้าสักชุดสองชุดนะหอพักนี้ก็ถือว่าครบเครื่องเช่นเดียวกัน ให้พี่แจนเล่นเกมเพิ่มความสนุกรอน้องจอยเรียนเสร็จนะฮะถึงแล้วมาเดี๋ยวซื้อมือถือกันก่อนเลยน้องจอยมาพี่แจนมาซื้อมือถือกันก่อนจ้ะ จะได้มีโทรหาพ่อแม่แล้วก็โทรหากันติดต่อกันได้นี่มือถือเครื่องละ149โอเค ยังถือว่าไม่เกินงบครับพี่แจนมาซื้อต่อเลยจ้ะนี่เครื่องนี้เครื่องเดียวกันครับยี่ห้อเดียวกันครับ ซื้อแล้วเรียบร้อยตอนนี้มีมือถือกันแล้ว2คนนะฮะ ซึ่งที่นี่มีซุ้มกาแฟเปล่าวะ ไม่มีนะจะได้ให้น้องมาหารายได้เพิ่ม <laughs> มาฉะนั้นพี่แจนซื้อเสื้อผ้าหน่อยเหมือนว่าเราซื้อตัวเดียวแล้วก็พี่กับน้องน่าจะใช้ด้วยกันได้นะเป็นแบบว่าชุดนักศึกษาชุดนี้เหมือนแบบว่าอยู่บ้านปกติเลยเป็นอย่างนี้แล้วกันแล้วก็กระโปรงมีไหมกระโปรงแล้วก็น่าจะใส่ซ้อนกันได้นะแล้วก็มีชุดลองชุดหนึ่งแล้วกันครับจริงชุดอย่างนี้ก็น่ารักดีนะให้น้องใส่กันโอ้นี่ไง น่าจะเป็นออกเป็นแนวชุดนักศึกษาอะไรประมาณนั้นงั้นชุดละเท่าไหร่วะ200เนี่ยอันนี้ดูเหมาะเป็นชุดนักศึกษานะ ฉะนั้นอ่ะ800อุ้ยเข้าเนื้อ no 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 โอเค400ได้อยู่ แพงเกินไปครับเงินเราต้องเก็บด้วยเหลือ700แล้ว เดี๋ยวให้น้องสองคนลงมาเปลี่ยนชุดดูครับ นี่ฮะ จะได้แตกต่างกันนี่อันนี้พี่แจนครับนี่ แล้วก็น้องจอย นะครับเป็นชุดคล้ายๆกันนี่อารมณ์แบบเหมือนชุดนักศึกษานะเจอเพื่อนใหม่แฮะไอ้หนุ่มคนนี้ หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ยจีบเลยไหมต้อนรับกาวินว่ะ สวัสดีหนูชื่อจอยนะก็มาทำความรู้จักชอบหนูหรือเปล่าถ้าชอบก็จีบชอบก็จีบเลยเซ่ชูวับชูวับอะ เดี๋ยวขอคุยเล่นหน่อยแล้วกัน ชอบเรื่องการต่อยมวยไหมตอนเด็กๆฉันนะก็ต่อยกับพี่นะแต่ตอนนี้ก็ดีกันแล้วรักกันดีมากเลยอะ <laughs> ผมก็ชอบต่อยกับพี่ชายเหมือนกันนะ เฮ้ยคนนี้ ปิติเอ๊ะมันอยู่หอเราเนี่ย ถ้าเกิดว่า <laughs> พี่แจนจะใช้วูดูได้ไหมจะได้ไปสมาคมลับกันนะฮะ ไม่ติดนะครับแต่ว่า ถ้าจีบกันได้ก็น่าจะดีว้าววิดวิววิดวิว เฮ้ยพูดคุยปรับความเข้าใจคุณปิติพอดีว่าฉันมีกุหลาบมาให้1ดอกนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับดอกกุหลาบนี้ ช่างหอมหวานเหมือนใบหน้าของคุณเลยอ้าว โคตรเนื้อหอมอ่ะพี่แจนและน้องจอยเนื้อหอมกันทั้งคู่เลยวะ เอาจริงๆนะพี่แจนสามารถจีบไอ้ปิติได้วะลองแกล้งไหมลองแกล้งหวานเสน่ห์ไหม ไม่รู้ว่าพี่แจนจะชอบปิติหรือเปล่าวะ แต่ก็ดีนะการมีแฟนเป็นคนในสมาคมลับก็เท่ดี อนาคตเราจะได้เข้าสมาคมลับได้อย่างง่ายดายนะฮะก็แกล้งๆจีบกันไปก่อน เยอะเยอะ โหฉีกแข้งฉีกขาว่ะ <laughs> แข่งกันเต้นไอ้หนุ่มนี่น่าจะหลงคารมน้องเนี่ยนะคือน้องอยากจะเต้นจังหวะช้ากับซิมแล้วก็ชวนซิมออกเดทเต้นจังหวะช้ามันก็เหมือนเป็นการจีบในระยะหนึ่งว่ะเอาไหมจ้าปีติ ไอ้ปิตินี่มันก็หลงคารมน้องนะเนี่ยพี่แจนก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งตามองตา เอ้ยมันใกล้กันไปแล้วเฮ้ยพี่เต้ผมว่าหลังจากเต้นกันโอ้โหแล้วมันโอบกันครั้งแรกที่เจอกันไม่นะ ไอ้ปิติมันหลงน้องแน่เลยว่ะไอ้ เต้นกันยันเช้าจ้องตากันแบบนี้โอ้ my god โอ้โห แสดงว่าน้องก็มีใจให้กับปิติเช่นเดียวกันว่ะแต่ปิติคือเพื่อนในหอพักนะแล้วพอปิติกลับปุ๊บก็มาจีบไอ้หนุ่มคนนี้ต่อ <laughs> ไปดีกว่ากลับ จอยไปกลับบ้านกันหนูกลับบ้านกันแล้วคือเพื่อนๆในหอพักก็นอนกันหมดแล้ว เย้สองพี่น้องมา หอมแก้มก็หน่อยแล้วกัน ดีมากเลยที่ ได้มาเรียน มหาลัยเดียวกันนะครับผมป้าทำอาหารแต่เช้าเลยเนี่ยทำอะไรกินลุงนี่หว่าไม่ใช่ป้า <laughs> ป้าครับขึ้นมาพักผ่อนกันหน่อยแล้วกัน น้องจอยห้องนี้พี่แจนห้องนี้ โอเค ออกกำลังกายเหรอพี่ จอยจะงงไหมว่าที่ออกกำลังกายหายไปไหน <laughs> พี่ยืมหน่อยนะออกกำลังกายตอนดึกนี่มันตี 1แล้วนะเอาให้หลอดหนึ่งโอเคอีกกี่ชั่วโมงเนี่ย22ชั่วโมงจะสอบปลายภาคแล้วไวจังวะสองพี่น้องชวนกันมานั่งทำการบ้านกัน แล้วก็น่าจะพูดคุยกันไป แลกเปลี่ยนประสบการณ์ <laughs> เรียนคนละเอกนะครับน้องจอยเรียนเอกอะไรนะ จิตวิทยาพี่แจนเรียนการละครใช่เหรอพี่แจนทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอทำเพิ่มได้นะจริงๆอ๋อมันเต็มหลอดแล้วครับงั้นก็ไม่ต้องทำแล้วป่ะพอละไม่เหงานะมาเรียนสองพี่น้องมาเรียนด้วยกันนะฮะก็ ดีนะคอยดูนะครับผมพฤติกรรม กันและกันนะครับช่วยกันดูแลกันนะครับเพราะว่า พี่แจนก็ยังไงเขาก็เป็นพี่น้องจอยอะเนาะเดี๋ยวจะเช้าแล้วเพื่อนๆทยอยกันลงมาแล้วครับตื่นกันมาแล้วใครวะเนี่ยอย่าคิดว่าเราไม่รู้นะคุณชอบเล่นเกมนะแจนเรามีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้โอเค เหมือนเขาจะเชิญเราไปที่ไซเบอร์เกมอารีนานะครับ ไอ้ปราโมดเองชอบน้องจอยหรือเปล่าถ้าชอบก็จีบก็ชอบก็จีบเลยเซ่ชูวับชูวับอ่ะงั้นก็เริ่มเลยแล้วกันมาไอ้ปราโมด มา มาให้ฉันจีบเลยเซ่ชูวับชูวับมาเห็นมองอยู่นานแล้วไม่มาคุยอย่างน้อยก็มาคุยกันหน่อย เดี๋ยวฉันเริ่มก่อนเลย เอาไงน้องจอยออกจะน่ารักกุ้งกิ้งมุ้งมิ้ง เธอเต้นด้วยกันไหม เยอะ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 เอ้าคนละจังหวะแล้วเอาใหม่ เต้นใหม่จังหวะนี้ เยอะเยอะเอ้าอารุณฉันชื่อแจนนะฉันชอบไวโอลินมาเธอชอบไหม ผู้ชายมาทิ้งเพื่อนสาวเลยวะ ก็นั่งคุยเฉยๆทำความรู้จักเพื่อนให้ครบนะในหอพักมีตั้ง10ห้องยังคุยกับเพื่อนไม่ครบ10คนเลยนะดึกดื่อยอะดึกดื่อยเฮ้ดึกดื่อยเฮ้ดึกดื่อยดึกดื่อยเฮ้ดึกดึกดึกดื่อยขอเต้นด้วยเยอะเยอะเยอะเฮ้โชว์สเต็ปเท้าไฟเยอะเยอะเฮ้เยเยเยเต้นกันแล้วก็เหมือนคุยกันไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มองหน้ากันเยอะเยอะเฮ้ยะยะยะไอปราโมดมาปราโมดมาปราโมดมาเต้นด้วยไหมเร็วดูเหมือนน้องจอยยังเต้นไม่ค่อยคล่องนะครับแต่ก็มีความพยายามที่จะเต้นป้าทำเมนูอะไรวันนี้แพนเค้กกินเลยแล้วกัน นี่มันจะเที่ยงเลยนะว่ะยังนั่งกินแพนเค้กอยู่ การบ้านใครอ่ะการบ้านใครอ่ะปราโมด พี่แจนบอกว่าเป็นสัปดาห์แสนงันๆว่าอยากทำสัปดาห์นี้ให้ดีกว่าเดิมซึ่ง ก็ได้นะเต้นสมันเทิลเต้น slap dance เหลืออีก9ชั่วโมงสอบครับผมไวมากจริงๆคือหอพักนี้จะเต้นกันทั้งวันทั้งวี่เลยวะเฮ้ยเยอะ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  คือรื้อพึบน้องจอยทักษะเหตุผลใกล้จะเต็มแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเราทำให้นะครับใครมาเตะถังขยะอีกวะหรือว่าข้างในอ๋อมีเครื่องบดขยะนะครับโอเคเหลืออีก5ชั่วโมงนะครับ อ้าวแต่ว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แสนเยี่ยมของน้องจอยนะครับแต่พี่แจนรู้สึกว่าไม่ค่อยจอยสักเท่าไหร่เหมือนน้องจอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมอย่าลืมกระทืบไลค์ให้บีมด้วยนะฮะมาพี่แจนมาเล่นกับน้องหน่อย เหลือ5ชั่วโมงนะครับจะถึงการสอบปลายภาคแล้วนะครับไออารุณใช่ไหมเนี่ย ไปอาบน้ำ มายืนโชว์ตัวเหม็นตรงนี้ตอนนี้มีหน้าที่เป็นกำลังใจให้น้อง2คนนะครับสอบให้ได้ A บวกนะครับแต่ว่าได้ A บวกแน่นอนอยู่แล้วรอน้อง2คนสอบครับและน้อง2คนกลับมาแล้วครับตอนนี้น้องทั้ง2คนทั้งแจนและจอยนะครับผมได้ A บวกกันทั้งคู่ จบภาคเรียนนี้ด้วยคะแนนสูงพอที่จะติดอยู่ในรายชื่อเกียรติยศทั้ง2คนเลยฮะน้องสาวและพี่สาวเก่งจริงๆเลยอย่าบอกนะตอนนี้ตี 3ตีเที่ยงคืนแล้วคุณป้าเขาเลิกทำงานแล้วนะครับหิ่งห้อยแล้วก็พี่แจนเหยียบแมงสาบอยู่ยังไม่ตัวอีกเหรอ อุ้ยแมงสาบ เฮ้ย น้องมีไอ้ฉีดพ่นมานะฉีดดีกว่ากระทืบไม่ดีเดี๋ยวมันไต่ขึ้นมาขาว ฉีดฉีดฉีดแมลงสาบเต็มเลย แมลงสาบเฮ้ยน่ากินว่ะจะบ้าเหรอนี่มันปีเตอร์นะมันกินไม่ได้ มาแรงสาบฉีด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  และนี่คือสภาพของหอพักใหม่ของน้องแจนน้องจอยนะครับที่เราเพิ่งสร้างกันเสร็จเป็นยังไงโคตรสวยอย่างน่าอยู่เลย <laughs> น่าอยู่ไหมทุกคน ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบว่าส่วนกลางนะแล้วก็มีห้องครัวนะครับหอไม่ได้ใหญ่หรอกแต่ว่ามันอบอุ่นไง นี่ฮะดูชั้นที่เราอยู่ <laughs> พี่แจนน้องจอยสร้างแบบเหมือนกันนะครับห้องน้ำก็ใช้ห้องเดียวกันไงเพราะว่าเนี่ยเห็นปะ จองห้องเข้ามาปุ๊บก็เดี๋ยวเข้ามาได้เลยนะห้องเดียวกัน ข้างบนก็เป็นห้องของเพื่อนๆนะครับ4ห้องก็ ย่อยๆกันไปตอนนี้น้องจอยเรียนอยู่เหรอแล้วพี่แจนไม่เรียนเหรอเรียนกี่โมง เรียน11โมงเลิกอ๋อเพิ่งเลิกเรียนนี่นา หิวหรือเปล่าหิวหรือเปล่าความหิวหิวนะแต่ว่าอยากเข้าน้ำก่อน ห้องน้ำเรา อันจิ๋วมากเลยอะแต่คุ้นๆว่าห้องอาบน้ำอยู่ข้างนอกนี่ไง <laughs> เฮ้ยจะเข้าห้องน้ำมาชวนคุยทำไมอย่าขวางขวางจะเข้าห้องน้ำเว้ย <laughs> เข้าห้องน้ำก่อน โอเคหิวอ่ะ ป้ามีอะไรกินมั่งอันนี้เดินเข้าไปกินได้ใช่ไหมมันได้ป่าวะ อ๋อต้องหยิบฝั่งนี้ได้แล้วก็มานั่งกินที่โต๊ะนะครับจริงๆตรงนี้ก็อาจจะนั่งได้มั้งหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาไปนั่งกินก่อนอ่ะ ไอ้หนุ่มคนนี้จะจีบพี่แจนหรือเปล่าดาวินเหรอ ก็ทำความรู้จักกับเพื่อนๆในหอพักเสียก่อนนะ แล้วทำไมไม่นั่งอ่ะเพื่อนๆนะไม่นั่ง <laughs> กินให้อิ่มน้องจอยกลับมาแล้วครับเอาไม่ใช่อันนี้น้องจอยน้องจอยอยู่ไหนน้องจอยหิว อยากกินข้าวอะไรอะ มักกะโรนีอะจัดมา จัดมาจัดมาทำไมต้องเดินอ้อมแล้วก็โดนแย่งที่นั่งเลยจ้ะ โอเคนั่งตรงนี้ก็ได้เห็นไหม <laughs> นึกว่าจะมานั่งตรงนี้ เดี๋ยวขอดูความเรียบร้อยในห้องพักเราก่อน ในห้องนี่ไงลืมว่าเรามี เป็นห้องครัวแบบว่าอันเล็กๆนะครับเดี๋ยวดูดิว่าใครมี skill ทำอาหารมากกว่า ไม่มีใครมีเลย ไม่ก็ แล้วก็เดี๋ยวให้อันในห้องเราอยู่ไหนนะ ห้องน้องจอยอยู่ฝั่งนี้โอเค เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะขึ้นมาทำรายงานกันสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ทำรายงานด้วยเนี่ย วิทยาลัยทำรายงานประจำเทอมนะครับ หอเรามีลิฟต์นะครับแต่ก็จะช้าหน่อยนะคงต้องพาน้องไปเป็นนินจากัน2คนก่อนนะพี่แจนก็อย่าลืม คือตอนนี้ปี2แล้วนะครับเราย้ายหอมาไง ก็ ดีขึ้นนะครับหอพักนี้มันดูแบบสวยงามแล้วก็ อบอุ่นดีนี่ไงเป็นไง จริงๆก็คือห้องเดียวกันแหละแต่มันต้องให้มีประตู2อันไงเป็นจองห้องนะครับ ก็คืออย่างเงี้ยแหละเนาะดีให้น้องอยู่ด้วยกันสานสัมพันธ์พี่น้องกัน แต่ตอนนี้ขอต่างฝ่ายต่างทำรายงานนะฮะเรียบร้อยแล้วก็มีห้องน้ำในตัวเดินข้ามมาที่ห้องพี่แจนแล้วก็เจอห้องน้ำเลยครับเรียบร้อยไม่ต้องไปเบียดเสียดอาบน้ำกับเพื่อนๆข้างนอกด้วยจูบ เขาเรียกว่ากลับมารักกันแล้วดีไหมล่ะกอดกัน ตื่นมาก็จะเจอหน้ากันเลย อย่างนี้ <laughs> น้องจอยนอนฝั่งนี้ใช่ไหมหันไปเจอพี่แจนตรงนู้นพี่แจนอยู่ฝั่งนี้หันไปเจอน้องอ่านหนังสืออยู่เหมือนกัน